เรื่องลี้ลับในป่าชานเมือง ณ ชานเมืองแห่งหนึ่งซึ่งเงียบสงบ และเต็มไปด้วยความงดงามของธรรมชาติ มีป่าใหญ่ที่คนในเมืองเล่าลือกันถึงเรื่องลี้ลับ และเหตุการณ์แปลกประหลาดที่เกิดขึ้นในยามค่ำคืน ทุกคนในเมืองต่างรู้ว่า ป่าแห่งนี้มีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่สามารถอธิบายได้ แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปสำรวจ กลุ่มเพื่อนนักเรียนมัธยมปลายที่สนิทกันมานาน ประกอบด้วย ป้อม แก้ว นิด และดิว ต่างรู้สึกท้าทาย และอยากสำรวจเรื่องลี้ลับในป่า ป้อม เราไปสำรวจป่าชานเมืองกันไหม มีเรื่องลือกันว่ามีสิ่งลี้ลับอยู่ในนั้น แก้ว ฟังดูน่ากลัว แต่ก็น่าสนใจดีนะ นิด ใช่เลย ฉันอยากรู้ว่ามีอะไรอยู่ในป่านั้นจริงๆ ดิว ถ้าเราช่วยกัน เราก็จะไม่กลัวอะไรเลย พวกเขาเตรียมไฟฉาย แผนที่ และอาหารว่าง เพื่อใช้ในการผจญภัยครั้งนี้ ป้อม ทุกคนพร้อมหรือยัง อย่าลืมเตรียมไฟฉายและของจำเป็นนะ แก้ว ฉันพร้อมแล้ว มีทั้งไฟฉายและแผนที่ นิด ฉันเตรียมขนมและน้ำไว้เรียบร้อย ดิว ดีมากทุกคน ไปกันเลย ในขณะที่พวกเขาเดินลึกเข้าไปในป่า ความมืดเริ่มครอบคลุมและเสียงแปลกๆก็ดังขึ้นจากรอบตัว นิด ฟังสิ มีเสียงอะไรบางอย่างที่นั่น แก้ว มันเหมือนเสียงกระซิบในความมืด น่ากลัวจัง ป้อม อย่าตกใจ เราเดินต่อไปด้วยกัน ดิว ใช่แล้ว เรามีไฟฉายและแผนที่ ไม่มีอะไรต้องกลัว พวกเขาพบกับบ้านร้างกลางป่า และตัดสินใจเข้าไปสำรวจภายในบ้านมืดมน และมีอากาศเย็นเฉียบ แก้ว ดูนั่น มีบ้านร้างอยู่กลางป่า ป้อม เราเข้าไปสำรวจกันเถอะ แต่ต้องระวังนะ นิด มันดูน่ากลัวมากเลย ดิว อย่ากลัว เราจะอยู่ด้วยกันและคอยดูแลกัน ขณะที่พวกเขาสำรวจบ้านร้าง พวกเขาพบกับแสงประหลาดและเสียงลึกลับที่ทำให้ทุกคนต้องหยุดนิ่ง นิด เห็นแสงนั้นไหม มันมาจากด้านบน แก้ว เสียงนั้นดังมาจากด้านบนบ้าน ฉันกลัวจังเลยอะ ป้อม เราต้องไปดูซิว่าเกิดอะไรขึ้น ดิว อย่าทิ้งกันนะ เราไปด้วยกัน พวกเขาพบกับหนังสือเก่า และภาพถ่ายที่บอกเล่าเรื่องราวของครอบครัวหนึ่ง ที่เคยอาศัยอยู่ในบ้านนี้ ซึ่งเป็นผู้คุ้มครองป่าและมีพลังลี้ลับในการปกป้องธรรมชาติ ป้อม ดูสิ หนังสือเก่าเล่มนี้บอกเล่าเรื่องราวของครอบครัวหนึ่ง แก้ว พวกเขาเคยอาศัยอยู่ที่นี่ และมีพลังลี้ลับในการปกป้องป่า นิด ไม่น่าเชื่อเลย เรื่องราวที่เราได้ยินมานั้นเป็นความจริง ดิว พวกเขาอาจจะยังคงอยู่ที่นี่เพื่อคอยดูแลป่า เราควรให้ความเคารพและไม่รบกวนเขา หลังจากการผจญภัยครั้งนี้ กลุ่มเพื่อนกลับมาพร้อมกับความรู้สึกประทับใจ และความเคารพในธรรมชาติและสิ่งลี้ลับในป่า ป้อม การผจญภัยครั้งนี้ทำให้เราได้เรียนรู้มากมาย แก้ว ใช่แล้ว เราควรเคารพธรรมชาติ และไม่รบกวนสิ่งลี้ลับในป่า นิด ฉันรู้สึกว่าป่านี้มีความพิเศษจริงๆ ดิว เราควรบอกให้คนในเมืองรู้ว่าเราควรรักษาป่าและธรรมชาติไว้ พวกเขาเล่าเรื่องการผจญภัยให้เพื่อนๆและครอบครัวฟัง ทุกคนต่างชื่นชมและตระหนักถึงความสำคัญของการรักษาธรรมชาติ และเคารพในสิ่งลี้ลับที่ไม่สามารถอธิบายได้ นิทานเรื่องนี้สอนให้เด็กๆ เข้าใจถึงความสำคัญของการรักษาธรรมชาติ และเคารพในสิ่งลี้ลับ และการผจญภัยเพื่อค้นหาความจริงในสิ่งที่ไม่รู้ โดยการร่วมมือและช่วยเหลือกันในกลุ่มเพื่อน